จ้า เอา เอาลงตรงนี้เลยได้ปะ ตรงไหนก็ได้ใช่ปะ เอาริมริมทะเลเลย เอาติดทะเลเลยจ้ะ อุ้ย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  เลยจ้ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนตามมาเพิ่มได้เนาะ
เพิ่มได้ครับ
อันนี้จ่ายเลยปะคะ
ครับผมหนึ่งร้อยบาท
ไม่ค่ะ
จ้าของนั้นน่ะ
<laughs>
มันก็สวยจ้ะขอบคุณ
เท่าไหร่นะคะ
ทำเล็บสองร้อยค่ะพี่
เอาเผ็ดแซ่บเลยนะคะ มันหอมดีเนาะหอมไก่มากเลย ยากได้นี่ย่างแบบเนี้ย
ใช่ครับไม่ค่อยมีใครย่าง
ใช่ไม่ค่อยมีใครย่าง
มันเปลืองถ่านด้วยแล้วก็ใช้เวลา
ใช่ค่ะ มันหอมมาแต่ไกลเลย
ใช่ ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะต้มแล้วก็มาย่าง
ใช่
รสชาติมันจะ
จ้ะ
อันนี้ผมย่างสดๆเลย นานหน่อยก็อร่อย
จ้ะ